นี่คือผิวของสาวไทย และนี่ก็คือผิวของสาวไทยเช่นเดียวกัน ในขณะที่หน้าคนหนึ่ง ทั้งหมอง มัน แล้วก็เยิ้ม แต่อีกคนหนึ่งผิวดูกลับกระจ่างใส โกลว์เหมือนคนเมืองหนาว หน้าไม่มันไม่เยิ้มเลย ถึงจะอยู่เมืองร้อนเหมือนกัน แต่ผิวก็ต่างกันได้ เพราะแป้ง Evory Snow ของ Cutepress เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ สาวๆ มาชม How to กันดีกว่านะคะ ก็วันนี้นะคะจะเริ่มจากหน้าเปลือยโดยที่จะไม่ลงรองพื้นใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าจะใช้แป้ง Evory Snow ของ Cutepress กันเดี่ยวๆเลยนะคะ จะได้เห็นประสิทธิภาพของแป้งกันชัดๆค่ะ แป้งตัวนี้นะคะเป็นแป้งผสมรองพื้นจากญี่ปุ่นนะคะ จะมีเนื้อที่เนียนแล้วก็ละเอียด แต่ว่าสามารถปกปิดได้นะคะ ผิวเนียนมากนะคะ และนอกจากนั้นเขามีความโดดเด่นตรงที่ว่าเขามีอนูแป้งพิเศษนะคะ ที่เรียกว่า Snow Mica เนี่ย ที่จะให้ความเรียบเนียนแล้วก็ช่วยทำให้แบบกระจายแสงดูกระจ่างใสด้วย ก็จะทำให้ผิวเราดู glow อย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ ตัวนี้สามารถปกป้องผิวจากรังสี UVA UVB ได้นะคะ เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตูนจะแต่งหน้าเป็นสไตล์สาวญี่ปุ่นนะคะ แบบในแมกกาซีนญี่ปุ่นเลย ก็วิธีการเขียนคิ้วนะคะ ใช้ดินสอสีอ่อนๆนะคะ เขียนคิ้วให้เป็นรูปค่ะ เดี๋ยวนี้สาวญี่ปุ่นนะคะ ไม่ได้เน้นการเขียนคิ้วแบบเป็นแท่งเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็เน้นความเป็นธรรมชาติของรูปคิ้วนะคะ ตูนก็จะใช้มาสคาร่าปัดคิ้วค่ะ ปัดให้ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูมีความเข้มมากขึ้นค่ะ แบบนี้ หลังจากนั้นก็จะลงอายแชโดว์กันนะคะ ก็จะใช้อายแชโดว์สีเนื้อนะคะ หรือสีครีมก็ได้นะคะ ทาให้ทั่วทั้งบริเวณเปลือกตาทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เลือกใช้อายแชโดว์นะคะ สีชมพู ตุ่นๆนิดนึง เป็นน้ำตาลอมชมพูนะคะ ทาไล่เข้ามาจากบริเวณหางตานะคะ เข้ามาสู่บริเวณหัวตาค่ะ แล้วก็ช่วงใต้ท้องคิ้วแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้ตาเราดูกลมโตมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับการเขียนอายไลเนอร์นะคะ ตูนจะเขียนเป็น inner liner นะคะ โดยใช้ดินสออายไลเนอร์เขียนด้านในขอบตานะคะ เน้นตรงช่วงบริเวณที่เป็นตรงกลางตานะคะ ให้หนากว่าปกติ เพราะว่าตาตูนเป็นคนตาเรียวยาวนะคะ การที่จะทำให้ตากลมต้องเน้นตรงช่วงบริเวณกลางตาค่ะ ก็เขียนให้เท่ากันทั้งสองด้านนะคะ จากนั้นนะคะก็ดัดขนตาให้โค้งงอนนะคะ ปัดมาสคาร่าค่ะ ก็พยายามเลือกใช้มาสคาร่าที่เหมาะกับขนตาของตัวเองนะคะ ลุคนี้ตูนจะใช้มาสคาร่าที่จะช่วยเพิ่มความโค้งงอนด้วย แล้วก็เพิ่มความยาวของขนตาด้วยค่ะ แต่ว่าไม่เน้นความหนามากจนเกินไปนะคะ เพื่อความที่จะดูเป็นธรรมชาตินั่นเอง ปัดทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็แรงเงาด้วยอายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มเล็กน้อยนะคะ ตรงช่วงขอบตาล่างค่ะ สำหรับแก้มแบบสาวญี่ปุ่นในแมกกาซีนนะคะ ก็จะเน้นแก้มเรื่อยๆนะคะ สีชมพูอ่อนๆค่ะ การทาเล็บสีแดงสดนะคะ จะช่วยขับผิวนะคะ ให้ขาวเป็นประกายมากยิ่งขึ้นนะคะ ผิวที่แบบดูสดใสอยู่แล้วก็จะยิ่งดูขาวใสขึ้นไปอีกหนึ่งระดับเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะคะ ไม่ว่าอากาศเมืองไทยจะร้อนขนาดไหนนะคะ แต่ว่าแป้ง Evory Snow ของ Cutepress สามารถเผยผิวโกลว์กระจ่างใสเปล่งประกายดุจหิมะได้แน่นอน